สวัสดีครับช่อง Srisukclassic ครับ channel ที่มีแต่รถสวยๆครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆเรามาเจอรถ ทางใต้อีกหนึ่งคันแล้วครับเป็นรถ Scania ครับ Scania ตัวใหม่ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดครับโฉมนี้ แล้วก็โฉมนี้นี่กำลังฮอตฮิตเลยครับตอนนี้ คันนี้เป็นเจ้า SCANIA 360ครับเป็น P360 ของบริษัท TNS นะครับ TNS บจก. ทีเอ็นเอส โลจิสติก 2017 ครับ นี่ครับ มีด้านข้างของเขาด้านข้างเขาก็จะเป็นรถสีขาวครับสีขาวแล้วก็ wrap สติกเกอร์ที่เป็นหัวเจ้านกกริฟฟินครับนกกริฟฟินแล้วก็ ตรงแผงข้างตรงล้อเนี่ยก็จะเป็นเจ้าโลโก้ของ Scania ครับเป็น หัวนกกริฟฟินแบบนี้แหละครับ นี่เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันครับเดินเข้าไปดูใกล้ๆกัน พี่เขาบอกว่าทางใต้ฝนตกหนักครับรถเพิ่งล้างมาก็เลย สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ล้างนะครับยังสวยงามขนาดนี้เลย นี่ครับ ด้านข้างตรงนี้จะมีเป็นโลโก้ Scania ครับแล้วก็ เจ้าหัวแดงๆนี่ก็คือหัวเจ้านกกริฟฟินครับนกกริฟฟิน นี่ครับคันนี้เป็นเบอร์5ครับ TNS 05นี่ครับ ด้านข้างของ หัวเจ้า P360 คันนี้ก็จะเป็น ลาย หัวนกกริฟฟินครับหัวนกกริฟฟิน นี่ครับ อาปากร้องครับพยองเลยตัวนี้ นี่ครับ นี่ชื่อบริษัทเขา บริษัทบจก. ทีเอ็นเอส โลจิสติก 2017 ครับ อันนี้ด้านหน้าก็พี่เขาไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรแต่ติดสติกเกอร์ ชื่อบริษัทไว้ข้างบนครับไว้ข้างบน ด้านบนหลังคา คันนี้นี่ ผมเห็นแป๊บๆเราเข้าไปดูเลยครับว่า โอ้มีเจ้าตัว ตุ๊กตาโดเรมอนนี่เต็มไปหมดเลย นี่ครับ รถดุแต่ข้างในหวานครับรถดุแต่ข้างในหวาน โดเรมอนเพียบเลยครับคันนี้ นี่ครับ โลโก้ความแรงของเขา อันนี้ครับชื่อรุ่น P360 ครับด้านนี้บ้าง ด้านขวามือก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นลายเหมือนด้านซ้ายเลยนะครับ เป็นลายเจ้านกกริฟฟินดุดุ นี่ครับ ความแรงดูจากความแรงครับ ดูเขม่าท่อเสียพ่นออกมานี่ครับ แรงมากๆ อันนี้ด้านหลังหัวเก๋งของเจ้ารุ่นนี้ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ เราดูภายนอกก่อน ภายนอกก็แบบนี้ครับ เจอรุ่นนี้ทีไรนี่ผมก็ต้อง กดรีวิวมาแล้วทุกทีเลยครับ เพราะมันสวยจริงๆ จะแต่งแบบไหนก็สวยครับ ไม่ติดอะไรกันเลยก็สวย นี่ครับ พอดีเราขออนุญาตพี่เขาแล้วครับพี่เขาอนุญาตให้เราดูภายในนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงช่วงหน้าปัดกันครับว่าเป็นแบบไหน นี่ครับ เราเปิดมาแล้ว นี่ครับ หน้าปัดเจ้าคันนี้ แล้วก็ภายในของเจ้า P360 ครับ นี่ครับ ภายในก็หลังด้านบนหลังคาก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ดูแล้วหลังคานี่สูงโปร่งเลยครับสูงโปร่งเลย นะครับ อันนี้ตัวเบาะ ผู้ขับครับผู้ขับก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นเบาะลมแล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ลวดลายของเบาะลวดลายของเบาะจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็พวงมาลัยก็พับได้นะครับเวลาเราเข้าเราออก ก็สะดวกหน่อยครับ แล้วพี่เขาก็ใส่ผ้าหุ้มเบาะผ้าหุ้มพวงมาลัยมาด้วยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับอันนี้ก็คือ แผงนวมประตูครับแผงนวมประตูด้านคนขับจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่พวกลำโพง นี่มือดึงเปิดจากด้านในครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ ตัวเพจของรุ่นนี้ครับตัวเพจรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ คันนี้เป็น Scania นะครับแล้วก็ รหัส cab type เป็น CP17N ครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูครับว่าข้างบนจะเป็นไงบ้าง ปึ๊บ นี่ครับ เราก้าวขึ้นมาอยู่ตรงตำแหน่งคนขับแล้วครับ คันนี้พี่เขาปรับพวงมาลัยไว้ เวลาขึ้นลงจะได้สะดวกหน่อย นี่ครับ เจ้าภายในของเจ้า P360 คันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่เบาะด้านซ้าย นะครับเบาะด้านซ้าย โอ้โหนี่ครับ นี่ครับคันนี้ เด่นตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เด่นตรงภายในเป็นโดเรมอนหมดเลย โดเรมอน แล้วก็ข้างหน้านี่ก็โดเรมอนล้วนๆเลยครับเนี่ย พูดง่ายๆคือเวลาขับไปไหนนี่มันไม่มีเหงาครับโดเรมอนเพียบเลย นะครับแล้วก็ในภายในตรงเหนือคนขับก็จะเป็นแบบนี้ครับคอนโซล ด้านบนอันนี้ชุดหลังคา นะครับอันนี้ก็พวกชุดหน้าปัดเขา จะเป็นแบบนี้ครับ เจ้า SCANIA P360 จะเป็นแบบนี้ อันนี้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันแล้วก็ตัวปรับต่างๆนานาครับแบบนี้เลย นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับภายในด้านหลัง โอ้โห หวานแหววหวานแหววได้อีกครับเนี่ย ขึ้นมานี่ ผมนึกว่าผมอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับโดเรมอนเพียบเลย นี่ครับ นี่เบาะด้านซ้าย นี่ครับ อันนี้คอนโซลด้านซ้ายครับเป็นแบบนี้ อันนี้พวกสวิตช์ต่างๆนะครับ และตรงนี้ก็เป็นหัวคันเข้าเกียร์ครับหัวเข้าเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงแผงนวมประตูด้านคนขับก็จะเป็น ชุดควบคุมพวกไฟหน้าด้วยนะครับในไฟหน้าด้วยแล้วก็พวกกระจกมองโค้งมองข้างแล้วก็ กระจกประตูครับเป็นไฟฟ้าหมดเลย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราขึ้นไปพาเพื่อนๆขึ้นไปชมมาแล้วครับ แล้วก็ไม่รบกวนพี่เขาแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะได้เดินทางกันต่อนะครับ พี่เขาจะเดินทางไปใต้แล้วครับบจก. ทีเอ็นเอส โลจิสติกส์ เจ้า SCANIA P360 ครับคันนี้ โทนสีขาว ลายนกกริฟฟินครับ ครับยังไงก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้มารีวิวรถสวยๆให้ท่านชมอีกนะครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ